เรื่องย่อละคร ไข่มุกมังกรไฟ เร ลูกชายบุญธรรมของอลัน เจ้าของไร่ชาชื่อดัง ที่เบื้องหลังคือพ่อค้ายาเสพติด ต้องขึ้นดูแลสืบทอดธุรกิจค้ายาแทนพ่อ ที่ถูกโค่นอำนาจจากกลุ่มคู่แข่ง อาหลาง ลูกชายพ่อค้ายาของไปหู อาหลางต้องการเป็นหัวหน้ารวบเส้นทางการค้ายาบ้าแถวลุ่มน้ำโขงทั้งหมด แต่เรไม่ยอมให้คู่แค้นสมหวัง สองกลุ่มปะทะกันเพื่อแย่งเส้นทางและลูกค้า อาหลางมุ่งทำร้ายเจนเนตรหรือเจินลี่จู ไข่มุกเม็ดงาม น้องสาวต่างสายเลือดที่เรเฝ้าปกป้อง ขณะที่สงครามยาเสพติดกำลังดุเดือด แดนไทย ศิลปินหนุ่ม เข้ามาสร้างมิตรภาพให้กับสองพี่น้องไร่ชา เรกับเจนเนตรไม่ระแคะระคายว่า แดนไทย คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดมือดี ที่ถูกส่งมาฝังตัวเพื่อทำลายขบวนการค้ายานรก ซึ่งหมายถึงการดับชีวิตเร แดนไทยทำงานท่ามกลางความขัดแย้งในใจ เพราะเจนเนตร สาวสวยดั่งไข่มุกบริสุทธิ์ ทำให้เขาลังเลขณะที่สารวัตรสาวริมปิง ผู้กองนักรบ นายทหารหนุ่ม ถูกส่งมาเร่งกวาดล้างกลุ่มค้ายา และจ่ามะกล่ำ จ่าจอมกวน เป็นบัดดี้ของแดนไทย ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกัน ภายใต้ความร่วมมือของห้าชาติ เพื่อกวาดล้างยาเสพติดแถบลุ่มน้ำโขง เร ปกปิดความจริง เรื่องขายยาจากน้องสาว เพราะไม่อยากให้เจนเนตรมีความผิดไปด้วย แต่การปะทะกับอาหลางบนเรือทำให้เจนเนตรรู้ความจริงเรื่องครอบครัวทำผิดกฎหมาย เจนเนตรผิดหวังที่พี่ชายปิดบังเรื่องร้ายแรง แดนไทยเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเจนเนตรและเชื่อมั่นจิตใจที่งดงามของหญิงสาว ความใกล้ชิดของเจนเนตรกับแดนไทยทำให้เรหึงแทบคลั่ง ทั้งที่เรมีไปหลิง สาวสวยข้างกาย แต่เรไม่ได้รักไปหลิงเท่ากับที่รักเจนเนตร น้องสาวต่างสายเลือด การแย่งชิงระหว่างเรกับอาหลาง ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อจางเกาซิน พ่อแท้ๆของเร คอยบงการให้ทวงทุกอย่างคืน ขณะที่หมิงเต๋อขัดขวางทุกทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้เจนเนตร เจนเนตรต้องก้าวสู่วังวนการค้ายาเสพติด โดยมีหมิงเต๋อเป็นกุนซือคนสำคัญ หนุนหลังการขึ้นครองอำนาจของเจนเนตร เพื่อผลประโยชน์ทั้งหมดและความเป็นหนึ่งเหนือกลุ่มอาหลาง แดนไทยต้องปลิดชีวิตคนรักอย่างเจนเนตรทันที เมื่อเจนเนตรขึ้นเป็นผู้นำอาณาจักรยาบ้าสีฟ้าในชื่อไข่มุกมังกร ไม่เพียงสงครามของพ่อค้ายาที่ร้อนระอุบนเส้นทางบาป ความรักและการทรยศ หล่อหลอมให้ไข่มุกงามอย่างเจนเนตรกลายเป็นไข่มุกสีเลือด รอยร้าวของมิตรภาพระหว่างเรและแดนไทย ทำให้สองมังกรหนุ่มต้องชิงไหวชิงพริบ เข้าห้ำหั่นกันเองด้วยหน้าที่จุดยืนคนละขั้ว จุดจบของความรัก มิตรภาพ และอำนาจ ต้องลงเอยด้วยชีวิตของใคร ติดตามชมได้ในละครรักเข้มข้น ไข่มุกมังกรไฟ ทางช่อง สาม HD